มาจ้า มาเบิ่งแม่เพิ่นตัดอ้อยสดจ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นว่ามันใกล้สุดหน้าแล้ว มันสิซอดแล้ว แม่เลยดันให้มันแล้วจ้ะ หมู่กะถ้านั่งกินข้าวเที่ยง โอ้ย แม่เพิ่นขยันคักจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ กองละ 10 บาท 50 ลำพี่น้อง อีแม่ได้จักกองละดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ แม่เพิ่นสิได้ 70 บาท ได้ 70 บาท อยู่หม่องพู้น หน้าทางพู้น หน้าทางพู้นเพิ่นก็ได้เจ็ดกองละจ้ะ หม่องนี้ก็เจ็ดกองก็เป็น 14 กองก็ 140 บาทเนาะจ้ะเนาะ แม่พาดตัดดีบ่ทางพี้ ทางพี้ตัดดี ลำพอดี ลำพอดีตัดจ้ะพี่น้อง คันมันละใหญ่หลายยาวหลายกับผู้ตัดกะแพ้ ตัดแล้วก็ซัดมาซัดมา มันเป็นร่อง ร่องอ้อยมันบ่ท่อกันจ้ะพี่น้อง มันเสี้ยว มันสวย มันเอิ้นว่ามันสวยเนาะ โยนมา โยนมา ตัดกกตัดปลายจ้ะพี่น้อง แล้วก็สอใบออก ขอบๆ ออก บางกลุ่มเขาเจ้าก็บ่ตัดใบออกจ้ะ แต่ว่าอันกลุ่มทางนี้ลิตนผู้ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คันเฮาบ่ตัดยอดออกผู้ขึ้น อ้อยเพิ่นก็ขึ้นยากลำบาก ดึงยากจ้ะ ถึงมันสกปรกเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปในโรงงานก็บางเทื่ออาจสิติดสกปรก ก็สิถืกหักเงินจ้ะพี่น้อง จ้า แม่บ่พอ 50 กอง แม่เลยไปสอหน้า ไปสอหน้า เอ้า แม่พาดเป็นอิหยังเกาะ แม่พาดเขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ พรีเซนเตอร์ให้เนาะ พรีเซนเตอร์ ใส่เสื้อโตเก่านำได้แม่พาด กู้มันกับสีส้มนี่ละ จำได้อยู่ <laughs> ตัดอ้อยกับสีส้มคือเก่า